ตัวชี้วัดต่อไปเป็นตัวชี้วัดที่ 7 การกำกับดูแลการทุจริตนะคะ ตัวชี้วัดนี้สำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษาเป็นเจ้าภาพเช่นกันค่ะ แต่เนื่องจากผู้รับผิดชอบติดภารกิจในวันนี้จึงมอบหมายให้ทางกพลเป็นผู้ชี้แจงแทนนะคะ เรียนเชิญอาจารย์ฐิตาภาเข็มเจริญเป็นผู้ชี้แจงค่ะ
ค่ะ ในตัวชี้วัดที่ 7 นะคะ การกำกับดูแลการทุจริตนะคะ ตัวชี้วัดนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการประเมิน ITA ออนไลน์นะคะ ซึ่งก็เป็นการประเมินที่ทางสพฐนะคะ โดยสำนักพัฒนานวัตกรรมนะคะ ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการใช้เกณฑ์การประเมินจากสำนักงานปปชนะคะ ซึ่งการประเมินในปีนี้เนี่ยก็จะมีการดำเนินการเก็บข้อมูลใน 2 มิติคือ ในมิติแรกนะคะก็จะเป็นมิติของการประเมินสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ และในมิติที่ 2 จะเป็นภาพของการประเมินสถานศึกษาค่ะ ซึ่งก็มีรายละเอียดเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้ค่ะ โดยในส่วนที่1นะคะก็จะเป็นการพิจารณาจากผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส การดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ซึ่งก็จะมีการแบ่งระดับคะแนนนะคะ การให้คะแนนเป็น 5 ระดับค่ะ โดยถ้าคะแนนการประเมิน ITA นะคะอยู่ในช่วง 0 ถึง 64.99 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 1 คะแนน หรือถ้าหากอยู่ในช่วงตั้งแต่ 95 ถึง 100 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 5 คะแนนค่ะ และในส่วนที่2นะคะก็จะเป็นการพิจารณาจากร้อยละของสถานศึกษาที่ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสการดำเนินงานของสถานศึกษาค่ะ ก็คือสถานศึกษาที่ได้ 85 คะแนนหรืออยู่ในระดับ A ขึ้นไปค่ะ ในส่วนของเกณฑ์การให้คะแนนก็แบ่งเป็น 5 ระดับเช่นกันค่ะ โดยที่หากร้อยละของสถานศึกษาที่ผ่านเกณฑ์ ITA นะคะอยู่ที่ร้อยละ 50 ขึ้นไป ก็จะได้เท่ากับ 5 คะแนนค่ะ ในส่วนของแนวทางการดำเนินการนะคะ ก็คือทางกพลสพฐค่ะ จะขอข้อมูลผลการประเมิน ITA ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และก็ผล ITA ของสถานศึกษาค่ะ จากสำนักพัฒนานวัตกรรมส่วนกลางค่ะ เพื่อนำข้อมูลมากรอกให้ในระบบ KRS ค่ะ และจะขอแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ที่ทางสำนักพัฒนานวัตกรรมได้แจ้งมานะคะ คือในช่วงประมาณเดือนเมษายนค่ะ เดี๋ยวทางสำนักพัฒนานวัตกรรมจะร่วมกับสำนักงานปปชนะคะ เพื่อจัดประชุมชี้แจงแล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับผู้ที่รับผิดชอบ โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาล ในสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ แล้วก็ในส่วนของคู่มือการประเมิน ITA ออนไลน์ประจำปีนี้นะคะ ก็ขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการยกร่างคู่มือค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงทางสำนักสนกค่ะ ก็จะแจ้งเป็นหนังสือราชการให้ทราบอีกครั้งค่ะ
ค่ะขอบคุณอาจารย์ฐิตภาเข็มเจริญนะคะ ที่ชี้แจงให้เรารับฟังในประเด็นนี้นะคะ